ผมอยากทราบความเห็นครับอาจารย์
ครับ
เรื่องความเชื่อกับเรื่องความงมงายเนี่ย มันเรื่องเดียวกันไหมครับอาจารย์
คือจริงๆเนี่ยผมจะไม่อยากจะใช้คำว่างมงายเลยนะเนื่องจากว่าถ้าความไม่รู้เนี่ย
ครับผม ครับ
ทำให้เขาได้ต้องมีพฤติกรรมอย่างที่บอกเนี่ยอาจจะเชื่อหัวปักหัวปำอะไรก็ตามเนี่ย
ครับผมอาจารย์ ครับ
แล้วเราก็ไปตีตาว่าความงมงายเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ยุติธรรมสำหรับเขาเพราะว่ามันเหมือนว่าเขาไม่รู้ไง
อะฮะ อืม ครับ
จากความไม่รู้หรือความกลัว
ครับ
มันก็อาจจะทำให้เขามีอะไรนะหวังพึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในส่วนตรงนั้นได้
อืม อะฮะ อืมก็เหมือนกับเราที่ต้องการสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจ
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ที่ผมบอกว่ามันจะมีเส้นอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าเขาทำแล้วสบายใจนะแล้วเขาไม่เดือดร้อนนะ
อะฮะ ครับ ครับ
ผมว่าก็ยังพอทำเนานะ
อืมอะฮะ
แต่ถ้าทำแล้วมันเดือดร้อนเช่นไปทุ่มทุนซื้อหวยมากอย่างเงี้ยนะครับหรือว่ามีคนมาหลอกหรือว่าไปอย่างที่บอกไปดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์อะไรทำนองเนี้ยไอ้น้ำนั้นมันสะอาดหรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้าวิทยาศาสตร์สามารถให้คำตอบได้
ครับ อืม ครับ อืม อะฮะ
ในส่วนตรงเนี้ยผมว่าเราสนใจในส่วนในหน้าที่ของเราในส่วนตรงนี้ว่าเราจะให้ข้อมูล
ครับ อะฮะ
กับประชาชนยังไง
อืม
ดีกว่าส่วนความจะเชื่อตัดสินใจสุดท้ายนะควรจะเป็นเรื่องของเขาอ่ะ
ครับ อืม
เพราะว่าความเชื่อพวกนี้มันไปเปลี่ยนกันได้ไม่ง่ายๆนะมันอาจจะต้องอาศัยเป็นรุ่นต่อรุ่นนะ
อะฮะ อืม อะฮะ แล้วอ่า
แล้วก็ <laughs> อาศัยการศึกษาสื่อมวลชนให้ความรู้ต่างๆอีกมากมาย
ย ครับผมและอย่างในเรื่องของความเชื่อเนี่ยครับอาจารย์มันมีผลต่อคนไทยขนาดไหนครับ
ครับ อย่างที่บอกถ้าพูดถึงสังคมสมัยก่อนในยุคสมัยซึ่งเรายังไม่มีกฎหมายหรืออะไรทำแบบนี้ความเชื่อมันก็ช่วยให้ควบคุมสังคมให้อยู่เป็นสุขได้นะเช่นบอกอย่าไปผิดผีอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม อืม ครับ
มันก็ทำให้
อืม
เราไม่ไปผิดลูกผิดเมียของคนอื่น
อะฮะ
อย่างเงี้ย
อืม
หรือการบวชต้นไม้อย่างเงี้ย
ครับผม
คือมันก็ทำให้อะไรนะสิ่งแวดล้อมอยู่ได้เงี้ยถ้ามีคนกลัวอย่างเงี้ยในยุคสมัยหนึ่งเงี้ยนะครับ
อืม อะฮะ อืมครับผม
ในปัจจุบันเราก็ยังมีอยู่ใช่ไหมครับที่ทำพิธีสิ่งแวดล้อมทางด้านบวชต้นไม้อะไรทั้งหมดเนี่ย
อืม อะฮะ
คือความเชื่อบางอย่างเนี่ยถ้าทำมันก็ควบคุมให้สังคมเป็นสุขได้ในยุคสมัยหนึ่งนะครับแต่ถ้าในบางเรื่องอย่างที่บอกเนี่ยถ้ามันทำให้เดือดร้อนอย่างเงี้ยผมว่าวิทยาศาสตร์ควรจะให้หาคำตอบให้ได้นะครับ
อืม อะฮะ ครับ อืม อะฮะ
ซึ่งเหมือนกับข่าวแปลกๆทั้งหลายที่เราเจอเนี่ยนะครับ
แล้ววิทยาศาสตร์มีส่วนอย่างไรบ้างกับตรงนี้ครับอาจารย์
ให้ข้อมูล
ครับ
แล้วก็ให้ข้อคิดเห็นให้ความคิด
อะฮะ
นะครับ คือถ้าให้ข้อมูลปั๊บเนี่ย ถ้าชาวบ้านรู้ว่าอ๋อจริงๆมันเป็นแบบนี้แต่จริงๆก็อย่างที่ต่อให้ได้ข้อมูลแล้วจริงๆเขาก็ยังไม่ได้ไปเชื่อ
ครับ อืม ครับ
100% นะอย่างที่บอกว่าความเชื่อเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงกันได้ง่ายๆ
อาใช่ ครับผม
แต่ว่ามันเหมือนต้องมีการตอกย้ำแล้วถ้าเขาได้เห็นจริงอย่างผมยกกรณีไอ้ต้นกล้วยเนี่ยง่ายที่สุด
อืม อะฮะ ครับผม
ที่นักพฤกษศาสตร์บอกเลยว่ามันเกิดจากการที่มีบาดแผลที่กล้วยเนี่ยนะครับแล้วปลีกล้วยมันจะไปออกที่กลางลำต้นได้
ครับ ครับ ครับ
ถ้าชาวบ้านลองพิสูจน์ด้วยตัวเองเลยลองไปเอามีดไปฟันด้วยตัวเองเลยแล้วมันเกิดอย่างนี้จริงเนี่ย
อืม อะฮะ อืม
ถ้าเขาทำด้วยแล้วเห็นผลกับตัวแล้วมันเหมือนเขาทดลองด้วยตัวเขาเองเห็นจริงเนี่ยผมว่ามันจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมความเชื่อก็ได้
อะฮะ ครับ อืม อะฮะ
ซึ่งตรงนี้ต้องเกิดจากตัวเขาเป็นหลักอะ
อืม
เราก็ให้ข้อมูลไป
เราอาจจะมีผลผลิตกล้วยมากขึ้นก็ได้ <laughs> ใช่ไหมครับอาจารย์ <chuckles> อะฮะ <chuckles>
นะ ใช่ใช่ก็น่าสนใจครับในส่วนตรงนี้
ครับแล้ว
ก็
และอย่างเงี้ยครับในกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยครับ
ครับ
ได้ดำเนินการแก้ไขสิ่งต่างๆเหล่านี้ ในวิธีไหนบ้างครับอาจารย์
ถ้าในส่วนที่อย่างที่ผมรับผิดชอบเนี่ยผมว่า
ครับผม
จุดหนึ่งที่เราในฐานะเราทำสื่อวิทยาศาสตร์เนี่ย
ครับ
ผมว่าเราให้ข้อมูลได้นะครับแล้วประชาชนเนี่ย
ครับ
อย่างที่บอกเขาไปตัดสินใจเอาเอง
อะฮะ
นะครับสื่อมวลชนเนี่ยพยายามเผยแพร่ข้อมูลให้บ่อยๆคือเนื่องจากว่าพอมีข่าวที่เจอนี้ปั๊บ
อืม ครับ
ทีนี้ก็ตามด้วยข่าวที่คำอธิบายที่เป็นวิทยาศาสตร์ติดตามไปด้วย
อืมอา
ประชาชนก็จะได้รับทราบความจริงไปด้วย
อะฮะ
แทนที่จะเหมือนหยุดแค่ข่าวว่ามันน่าทึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่มีคำตอบอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้ยังไม่เกิดการแก้ไข
ครับ อืม อืมนักวิทยาศาสตร์และสื่อมวลชนก็ต้องทำงานร่วมกัน
ร่วมกันใช่ครับ
ในการนำเสนอข่าวต่างๆเหล่านี้
สื่อช่วยได้เยอะฮะในส่วนตรงนี้ผมมองว่าสื่อช่วยได้เยอะโดยนำข้อมูล
อะฮะ ครับ
อย่างเช่นหนังสือที่เราทำเนี่ยผมก็ไปสัมภาษณ์นักวิทยาศาสตร์นะครับเรื่องความเชื่อกับวิทยาศาสตร์เนี่ยโดยรวบรวมข่าวแปลก100ข่าว
อะฮะ อืม อะฮะ
นะครับแล้วก็จัดเป็นหมวดหมู่นะครับว่าเป็นกลุ่มพืชแปลก
อืม ครับ
พวกสัตว์ประหลาดทั้งหลายพวกเห็ดลาพวกเห็ดกอใหญ่ๆแล้วมองเนี่ยนะครับเห็ดลาหน้าทึ่งพวกวัตถุประหลาดทั้งหลายพวกไอ้มือมันหินคล้ายมืออะไรเงี้ยหรือปรากฏการณ์แปลกๆหรืออย่างร่องรอยพญานาคไอ้ตรงผมืเนี่ยนะ
อะฮะ อืม ครับ อะฮะ อ ม
เราก็รวบรวมข่าวตรงเนี้ย
ครับ
นะครับแล้วก็ไปสัมภาษณ์นักวิทยาศาสตร์เพื่อจะให้ข้อมูลแล้วก็ทำเป็นหนังสือคืออันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่จะทำหนังสือแล้วก็รวบรวมเปรียบเสมือนเป็นคู่มืออะ
อะฮะ อืมครับ อะฮะ
หรือเป็นผมว่าอันนี้มันก็เป็นปรากฏการณ์แบบ เป็นจดหมายเหตุ
ครับ
ของประเทศไทยได้อย่างหนึ่งเหมือนกันนะว่าในบ้านเราเนี่ย
อืม
มีข่าวทำนองแบบนี้เกิดขึ้นมีความถี่มากน้อยสักแค่ไหน
อะฮะ อืม อะฮะ มีมากถี่มากครับอาจารย์
อันนี้รวบรวมประมาณ100ข่าวในรอบ4 ปี
โอ้โฮ 4ปี
ครับ
100ข่าวผมว่ายังไม่หมดครับอาจารย์
ยังไม่หมดเลยอันนี้จะเป็นตัวอย่างข่าวซึ่งมันจะทำนองเดียวกันอย่างเช่นข่าวค้นพบต้นกล้วยออกลูกกลางลำต้นเนี่ย
อะฮะ ครับ
มันก็ไม่ได้พบครั้งเดียวไง
ใช่
ในปีนั้นมันอาจจะพบมากกว่า1ครั้ง
ใช่ๆมีกล้วยพันหวีมีอะไร
นั่นแหละนั่นแหละนะก็เยอะแยะก็ 100ข่าวนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นแนวตัวแทนข่าวอ่ะ
เยอะแยะมากมายครับ อะฮะ อันนี้เก็บหนังสือเล่มนี้ไว้ก่อนครับอาจารย์เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในตอนหน้าครับแต่คำถามนี้ครับอาจารย์ผมอยากรู้มากเลย
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์เชื่ออะไรบ้างครับเนี่ยชีวิตแบบมีความเชื่อไหมครับอาจารย์ในชีวิตเนี่ยครับ สำหรับอาจารย์
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นข่าวแปลกๆพวกนี้ส่วนใหญ่ผมไม่เชื่อนะ
ครับ อะฮะ
แต่อาจจะมีพื้นที่ไว้สักอีกส่วนหนึ่งซึ่งยังหาคำตอบไม่ได้
ครับ ครับ
แต่น่าจะรอการพิสูจน์
อืม
ในฐานะที่เราก็ทำในงานในแวดวงของวิทยาศาสตร์
อะฮะ ครับ
แล้วก็ร่ำเรียนวิทยาศาสตร์มาเนี่ยนะครับถ้าให้เวลาเนี่ยวิทยาศาสตร์เนี่ยหาคำตอบให้ได้
ครับ ครับ อืม
นะครับคือในที่สุดพิสูจน์ออกมาแล้วว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าบางทีทันด่วนเร็วๆปั๊บเนี่ย
อะฮะ อืม
วิทยาศาสตร์ต้องการใช้เวลานิดนึงในการพิสูจน์ในการเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็ไปอะไรนะมีกระบวนการในการหาคำตอบ
ครับ อืม อะฮะ ครับ
อาจจะยังไม่เร็วนะแต่บางอย่างถ้าเกิดแล้วที่คล้ายๆมันอยู่
อืม ครับ
ในข้อมูลที่ให้คำตอบได้ทันทีนักวิทยาศาสตร์ก็คงได้ให้ทันที
ครับ อืมอย่างความเชื่อที่อาจารย์นะครับได้รวบรวมมาเนี่ยครับ
ครับ
มีการประมวลผลและเผยแพร่นอกจากหนังสือเล่มนี้แล้วยังมีในสื่ออื่นอีกหรือเปล่าครับอาจารย์
ตอนนี้เราทำเป็นหนังสือนะครับแล้วก็
อะฮะ
อย่างที่บอกผมก็เผยแพร่ผ่านทางสารวิทย์ที่เป็นรายฉบับรายเดือนก็ตัดตอนจากหนังสือเล่มนี้
อืม อะฮะ
ออกมาเป็นรายเดือนนะครับ
อืม
ด้วยแล้วก็อาศัยบอกข่าวทางสื่อมวลชนไปเพราะเล่มนี้เราก็แจกให้สื่อมวลชนด้วยนะครับเผื่อจะใช้เป็นข้อมูล
ครับ อืม อะฮะ
ว่าถ้าเกิดไปเจอข่าวแบบนี้อีกอย่างเงี้ยนะครับถ้าใช้มันอาจจะนำจากนักวิทยาศาสตร์ที่เราไปสัมภาษณ์มาจากข่าวต่างๆเนี่ย
ครับ ครับผม
นำมาใช้ได้
ครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวของวันนี้ครับคุณผู้ชมครับส่วนในครั้งหน้านะครับก็อย่าลืมติดตามครับกับหนังสือเล่มนี้ครับ นี่ความเชื่อกับวิทยาศาสตร์นะครับผมเราจะมาเจาะลึกนะครับว่าในหนังสือเล่มนี้มีความน่าสนใจอะไรบ้างครับคราวหน้าครับห้ามพลาดครับคุณผู้ชมครับ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจอยากเป็นสมาชิกวารสารอพวชนะครับสามารถสมัครได้3วิธีดังนี้เลยนะครับวิธีที่1นะครับท่านที่มีวารสารอพวชอยู่แล้วนะครับสามารถตัดใบสมัครจากหน้ากลางของวารสารอพวชและส่งมาตามที่อยู่ในใบสมัครนี้ได้เลยวิธีที่2นะครับติดต่อมาที่อพวชตามที่อยู่นี้นะครับเทคโนธานีตำบลคลอง5อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี12120หรือโทรศัพท์ 025779999 นะครับต่อ 2125 และ 2103 วิธีที่3นะครับสมัครมาทางเว็บไซต์ของอพวช www.nsm.or.th โอ้โหรู้แบบนี้แล้วก็รีบสมัครกันมาเยอะๆเลยนะครับ